ฝนเอาหนังสือมาเปิดดูตามดิ นี่นี่นี่อันเนี้ยเคลียร์โซน
เนี่ยเนี่ยเป็นวิดีโอ
ถ้าเกิดบริเวณใสแสดงว่าเชื้อนั้นสามารถสังเคราะห์เอนไซม์ amylase ย่อยแป้งได้
มันไม่เห็นบอกเลยหยุดสองกินบอกแป๊บเดียวไม่เชื่อ
สอง อ่านผลภายในสองนาที ดูเลยน่ะ B เกิด B อย่างเดียว
อันนี้
มันมันเชื้ออะไรมันมีหลายจุดจัง เฮ้ยแล้วอันที่เป็นแบบนี้มันมีกลิ่นอะมันไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ มีเหรอ
แต่พี่บอกมันเป็นนะ
ไม่ต้องสูดแรงขนาดนั้นก็ได้กินอ่ะ เป็นลมแน่ไง สูดไปขนาดนั้น
เมาอยู่ตรงเนี้ย
กินเร็ว หมาเรา
ฟ้าถ่ายวิดีโออยู่
เอา เราไม่บอกว่ามันกลิ่นแรงไงป้า
ใครมีแต่ฝนและสูดเอาสูดเอาทานที่จะไอ้นี่ไอ้นี่ก่อนถ้าไม่ได้กินค่อย
เออ
ทุกคนเขาปัดปัดกันก่อน
นี่แบบ
มีแอลกอฮอล์ไหมคะ
คืออันนี้คือถ้ารายงานผลคือต้องวาดตอนเป็นสีม่วงใช่ป่ะ
เออลองดม
คะ
ลองดม
ไม่รู้ไม่เอา
ปัดอย่างนี้ปัดให้รู้ว่ามียาสูบแรงอ่ะปัดปัดก็ได้กลิ่นแล้ว มา สูดไปเลย
ได้กลิ่นแล้วมันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นหมักอะแต่ว่ามัน
อืมใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่กลิ่นแอลกอฮอล์ใช่ป่ะ
อืมมันหมักเอา
ตกลงว่าอันนี้ไม่มีแต่ถ้าอันที่เป็นอันที่เกิดแก๊สอ่ะมันจะได้มันจะมีกลิ่นไหม
มันต้องเป็นยีสต์ด้วยไง
เออแต่มันไม่ได้ยินมันก็เลยไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ป่ะ
เออ
มันค่อยๆหายไปจริงด้วย
เดี๋ยวเขาจะยาลงมาหยดแล้วนะ วิธีการนั่งทำงานจะได้กลิ่น
เนี่ยอันสุดท้ายเอสอะไรเอ่ย
มันมีกลิ่นเข้ามาแบบนี้ กลิ่นเน่าเว้ยไม่มีแอลกอฮอล์
นี่ฟ้ามันต้องดูตามรูปนี้สิ
ทำอะไรอ่ะ เออใช่ดูไม่เป็น
เนี่ย ไหนวะอันนี้เหรอ
อะไรอ่ะ
อืม มันไม่เห็นจะเป็นสีนี้เลยอะ
ก็มันใส่ยังไงตัวบีอ่ะ
ทำไมแดงมันแดงแทน
ก็มันเกิดเยอะขนาดนั้น
เออไม่แดงแม่งแดงเถือกเลยเนาะ
เขาใส่เยอะเกินแน่เลย
อืม แสดงว่า control น้องไม่ควบคุมน้องไม่มีใช่ไหม
ใช่
ควบคุมไม่มี
แต่มันลามมาไง
มันลามมา
ให้เขาหยุดเขาหยุดภาพแล้วนะ
อืม